วันนี้เข้าครัวกับเมนูข้าวผัดจ้าบ่แม่นหยังเดะคิดหยังบ่ออก ก็ทำอะไรง่ายๆนี่แหละกิน ไปได้สูตรผงปรุงข้าวผัดมาแต่ก่อนใช้ซอสตลอดเลยเพิ่งรู้ว่าคนใช้สูตรแบบนี้เยอะเหมือนกัน
เพราะ ก็เพิ่ง
ไม่มีอะไรมากเลย ผงรสดีไทยขาว
พริกไทย
เกลือ น้ำตาล เขย่าให้เข้ากัน ตอนใช้สำหรับหนึ่งที่ใช้แค่หนึ่งช้อนชาพอ เติมรสชาตินิดหน่อยด้วยซอสแม็กกี้ หอมอร่อยและรสชาติคงที่ก็เลยลองเฮ็ดสูตรนี้ไปให้หมู่แฟนอยู่ที่ทำงานกิน
ด้วย
เขาก็บอกอร่อย จักแซ่บแบบใดแซ่บแบบเอาใจเฮาซื่อๆบ่เพราะหมู่อยู่ที่ทำงานบางคนก็เพิ่งค้นพบรสชาติอาหารไทยไม่เคยกินอาหารไทยเลย
เพราะไม่
แต่พอทำไปให้กินอิหยังก็แซ่บเบิดจนขนาดบอกว่าถ้าวันไหนเธอทำอาหารไทยบอกฉันหน่อยนะ
แซ่บ โทร
ฉันจะออเดอร์เธอเป็นพิเศษ มักแฮงมักอาหารไทย กับพริกน้ำปลาแบบพริกผงให้กินแหมมักหลายเฮ็ดหยังให้กินก็ตามขอพริกน้ำปลาไว้ก่อนก็ค้นพบความเผ็ดว่ามันแซ่บแฮงขนาดยังบ่พ้อตำบักหุ่งเดะ
ไห เพราะ
คันพ้อตำบักหุ่งสิแซ่บปานใด